ผมมีเรื่องที่จะนำเรียนให้ที่ประชุมเรื่องแรกก็เป็นโครงการที่เราดำเนินกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ลงไปทำหน้าที่นี้โดยท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงสุขท่านสันติพร้อมพัฒน์ได้เป็นประธานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีคนมารับบริการทั้งหมด สามพันสองร้อย คนท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปที่สตึกบุรีรัมย์คนมารับบริการครับประมาณ สามพัน คนเช่นกันผมเองไปไปที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาก็มีผู้มารับบริการประมาณ สามพัน เช่นกันแต่ละที่ก็จะมีคลินิกเพิ่มเติมจากเจ็ดคลินิกของเราแตกต่างกันไป เรื่องที่สองครับเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองให้ความสำคัญเรื่องนี้และมีความห่วงใยมากเนื่องจากว่าสถานการณ์ฝุ่นโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ข้อสั่งการหรือกำชับให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กระทรวงสาธารณสุขจัดชุดเคลื่อนที่ลงเยี่ยมบ้านดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงและทันท่วงทีรวมถึงสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันและส่วนบุคคลในกลุ่มเสี่ยงเป็นมาตรการที่เราทำมาตรการค้นหากลุ่มเปราะบางมาตรการที่ลงไปดูแลสุขภาพในเชิงลึกในพื้นที่มาตรการที่เตรียมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันเรื่องมุ้งสู้ฝุ่นนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมาช่วยกันก็ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือน่าจะเป็นประโยชน์ในขณะนี้เพราะว่ามันสามารถจะเคลื่อนย้ายโมบายได้แล้วก็ราคาน่าจะไม่รบกวนพี่น้องประชาชนมากนักแล้วก็ถ้าภาครัฐเข้าไปช่วยนะครับผมว่ามันมันช่วยดูแลพี่น้องประชาชนได้ฝากทุกท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ของพวกเรา